อนนั้นเขาก็แบบมีคนคุยในใจเขาอยู่แล้วแต่เขาก็เอาผมไปเป็นตัวสำรองนะครับ
ไม่ใช
ยอมรับเลยว่าช่วงแรกๆผมโคตรเจ็บอะร้องไห้แทบทุกวันอะเพราะว่าแบบ
่ ตอนนั้นโสดตอนนั้นโสดแต่แค่เพราะว่าแบบ
โสดอะไรมึงมีคนคุยอยู่แล้ว
กูคุยแค่ไม่กี่โอ้โห กูคุยแค่ ไม่ถึงอาทิตย์อะ
แล้วก็เอาผมเข้าไปเป็นตัวสำรองครับ
มั่ว
ทีนี้ผมก็เจ็บใจผมก็ร้องไห้บ่อยมากแต่เขาก็ ไม่รู้หรอก เออ ไม่เคยรู้หรอก
กูเคยเอาใครมาแทนที่ใครด้วยเหรอ
แต่ตอนนั้นมึงคุยกับเขาอยู่ไง
มี แต่กูก็ไม่ได้จริงจังเท่ามึง เออตอนนั้นยอมรับว่าคุยเยอะจริงๆแต่กูเลือกเขาไหมล่ะ
เออเออ อ่ะเห็นไหม พอเดี๋ยวมาทะเลาะกันไอ้สัสกูจะไม่ทำคลิปหวาน
เดี๋ยวกูเลือกเขาไหมล่ะกูเลือกเขาไหมล่ะเออ
เออเออ <laughs> รู้รู้รู้ ก็นะครับคลิปนี้ผมจะมาทำ Q&A นะครับต้นคลิปก็คือ ให้ใส่ hashtag Q&A แล้วก็ คำถามที่อยากถามครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปถามให้นะครับไม่ทำคลิปตอบให้ดิ
โอ้ยกู
ก็นะครับส่วนคลิปนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องว่าเราเจอกันได้ยังไงครับช่วงแรกที่เจอกันเนี่ย
อย่าไปห่วงนะ
ก็นะครับคือตอนแรกนะครับจะบอกว่าเราเจอกันได้ที่ TikTok นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ผมแบบโคตรชั่วนะครับ เพราะว่า
ก็ชั่วก็ชั่ว
ตอนนั้นผมไปเห็นเขาลงคลิปกับแฟนเขานะครับ
อืมอืม
<laughs> พอเขาลงคลิปกับแฟนเขาผมก็ไปคอมเมนต์ว่าน่ารักจังเลยครับ
อืมอืม
หมายถึงคลิปนะครับไม่ได้หมายถึงคน
อืมอืม
แล้วทีนี้ ก็น่ารักกันแหละ เขาก็มาคอมเมนต์คลิปผมครับคือตอนนั้นผมก็เพิ่งเศร้าเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรเงี้ย เขาก็มาคอมเมนต์ต้อผมเข้าใจว่าแบบสู้ๆนะตัว
ใช่
กูก็แบบ
สู้ๆนะเปล่า
ตาเหรอ
อืม
เขาบอกว่าสู้ๆนะตาครับผมก็เลยแบบขอบคุณครับพี่นะครับ
ขอบคุณครับพี่
เพราะว่าคือตอนนั้นผมก็รู้ไงว่าเขามีผัวแล้วไง
ไม่ใช่
อะไร
ตอนแรกเธอมามิ้นของเขาก่อน
เม้นต์อันไหน
ก็สู้ๆนะคะไอ้ละเอ้ยไม่เอ้ยไม่เขาเป็นมิ้นของเธอก่อนแล้วทีนี้เธอก็มามิ้นของเขาต่อ เพราะว่า สู้ๆนะครับไอ้เราก็แบบเออเต็งเอ้ยเต็งก็สู้ๆเหมือนกันอ่าฮะ
เต็งก็สู้
เต็งก็สู้ๆเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นก็เลิกแบบเลิกไล่ๆเรียกกัน
ๆเออ แล้วผมก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์
อืม
TikTok เขานะครับก็แบบว่าตอนนั้นยังเป็นรูปที่แบบสาวสวยอยู่เลยนะครับ นมแบนๆนะครับ
อะไรอ่ะตอนนี้กู
เขาทำเป็นแบบทำทรงเหมือนมาเจอคลิปผมบ่อยๆแบบคอมเมนต์ทุกคลิปอะ
ก็มันขึ้นฟีดอ่ะ
ผมก็ นะ เขาก็เจอคลิปตัวขึ้นฟีดเหมือนกันเขาก็เลยไปคอมเมนต์แบบ เฮ้ยช่วงนี้ขึ้นฟีดบ่อยเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เริ่มมีใจให้ผมก็ชวนผมทำคลิป
มีจงมีใจอะไรเหอะ
ถ้าไม่มีใจจะชวนทำคลิปได้ไง
ก็ FC ไงแต่ก่อนเขา FC เธอ
หรอ
เออจริงๆ ก็เพิ่งมาไอ้มีจงมีใจก็เพิ่งมาหลงตอนที่แบบเริ่มคุยแบบเริ่มเล่นด้วยกันเพิ่งมาหลงตอนที่แบบเริ่มคุย แบบเริ่มเล่นด้วยกันแค่นั้นแหละจริงก็แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวกูก็เอาเคียวจกตายเฮียนี่
อ้าวใจเย็น ก็ครับเกือบตายแล้วนะครับแต่ว่าย่อทันนะครับ
ถ้ากูไม่บอกให้มึงย่อมึงก็ไม่ย่อหรอกไอ้ตัว
ก็นะครับถึงไหนแล้ววะอ๋อเขาเริ่มมามีใจให้ผมครับเริ่มชวนผมเล่นเกมคือผมจะเป็นคนที่แบบ
มโน
ถ้าเขาไม่ add มาผมก็จะไม่ add ไปครับเพราะว่ามันเสียฟอร์มทำไมมันสนใจมึงไม่สนใจผู้บ่าวตรงนี้เลยวะ
เอ้ยเต้า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ก็นะครับ
สาว
ทนมองไม่ได้วะ ก็นะครับแล้วเขาก็ add ผมมาจริงๆนะครับแล้วเขาก็ชวนผมทำคลิป
ไม่มา
คลิปแรกที่ไปทำด้วยกันก็อยู่ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวกูยิงโบ๊ททั้งสองตัวเลย
อุ๊ย <laughs> อาย อาย
ก็อยู่บน TikTok ครับเป็นคลิปที่ผมลงแคปชั่นว่ารักนะครับเมียชาวบ้านนะครับก็
เออ
เขาก็มาแซวกันแบบ อุ๊ยต้องมาแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าอย่ามโน
ยูยู
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ แบบมีคนคุยในใจเขาอยู่แล้วแต่เขาก็เอาผมไปเป็นตัวสำรองนะครับ ยอมรับเลยว่าช่วงแรกๆผมโคตรเจ็บอะร้องไห้แทบทุกวันอะเพราะว่าแบบ
ไม่ใช่ ตอนนั้นโสดตอนนั้นโสดแต่แค่เพราะว่าแบบ
โสดอะไรมึงมีคนคุยอยู่แล้ว
กูคุยแค่ไม่กี่โอ้โห กูคุยแค่ ไม่ถึงอาทิตย์อะ
แล้วก็เอาผมเข้าไปเป็นตัวสำรองครับ
มั่ว
ทีนี้ผมก็เจ็บใจผมก็ร้องไห้บ่อยมากแต่เขาก็ ไม่รู้หรอกเออ ไม่เคยรู้หรอก
กูเคยเอาใครมาแทนที่ใครด้วยเหรอ
แต่ตอนนั้นมึงคุยกับเขาอยู่ไง
นี่ แต่กูก็ไม่ได้จริงจังเท่ามึง เออตอนนั้นยอมรับว่าคุยเยอะจริงๆแต่กูเลือกเขาไหมล่ะ
เออเออ อ่ะเห็นไหม พอเดี๋ยวมาทะเลาะกันเดี๋ยวสับกูจะไปทำคลิปหวาน
แต่กูเลือกเขาไหมล่ะกูเลือกเขาไหมล่ะเออ
เออเออ <laughs> รู้รู้รู้ พอผมร้องไห้บ่อยๆผมก็เลยไปปรึกษากับน้องผมนะครับ ก็เป็นน้องในเกมนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็ถอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาก็แบบเพราะว่าชาก็แบบมีคนนั้นอยู่นะครับถ้าแบบเขาก็เลยบอกว่าถ้าผมไม่ไหวก็ให้ผมถอยนะอะไรเงี้ย
อ้าว
ผมก็
โทรมาแล้วจ้า
เลยบอกชาไปว่า เอาแบบตรงๆเลยได้ไหมแบบให้มันจบวันนี้เลยได้ไหมรับได้ทุกคำตอบอะไรอย่างนี้นะครับ เออ แล้ววันนั้นผมก็ไปเล่น Among Us กับน้องนะครับ น้องในเกม ผมไปเล่นเกม Among Us ในวันนั้นนะครับ ชาก็แบบทักมาแต่ผมก็ไม่ได้ตอบครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็รู้ว่าแบบ เขาก็มีคนอยู่แล้ว ผมก็แบบตอนนั้นคือคิดจะไม่ยุ่งแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบไป แล้วทีนี้ผมก็เลยตอบไปแค่ว่าแบบเล่นเกมอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า รีบๆจบเกมนะมีอะไรจะบอกเนี่ย ผมก็เลยบอกว่ารอแป๊บนึงนะครับ ขอจบเกมนี้ก่อน จริงๆผมก็เล่นหลายตานะ เพราะว่าผมก็ โอ้ย เพราะว่าผมก็แบบงอนๆเขาอยู่ครับ ผมก็เลยเล่นหลายตาอยู่ กว่าจะออกไปตอบอีกรอบนึงนะครับ เป็นไรเนี่ย
อ่า
ปิ้ว ก็นะครับ ทีนี้พอผมออก
เอ้ยตัวมันมี
จะมายิงกันทำไมเนี่ย โอ้ ไอพวกตั้งบาเรียเนี่ยกูโคตรเกลียดเลย ต่อให้เป็นทีมเราก็เถอะ
อุ้ยมันหายมันตายแล้ว
ลาดของกูจะโดนสอยเบ้าหน้าวะนี่ ก็นะครับ หลังจากที่ ถึงไหนแล้ววะ หลังจากที่เขาบอกว่ามีอะไรจะบอกนะครับ ผมก็ ออกไปตอบ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
อย่าหายไปไหนนะคะนะครับ ผมก็แบบอะไรวะ อะไรวะ อะไรเงี้ย ตอนนั้นยังไม่เคยนะ แบบยังงงอยู่ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะ เข้าใจปะ
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่า อะไรวะ เขาอะไรนะ ใช่ว่าไงนะ
อ๋อ อ๋อว่า เขาแล้วเขาก็พิมพ์แบบเขา เรียกเธอเขาเรียกเธอ
อ๋อ เขาก็บอกว่าเขาเลือกเธอนะครับ ซึ่งก็แบบ ตอนนั้นผมก็ ไม่เงยกูเป็นตัวเลือก แล้วเราก็ได้มาคุยกันนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ได้คบหรอก ก็คุยกันไปงั้นแหละนะครับ แล้วอยู่ดีเขาก็มาขอคบผมนะครับ
มั่ว
เขาบอกว่า พี่ใหญ่จังเลย ขอคบได้เปล่า
เฮ้ย
ผมก็เลยคบกับเขานะครับ
เฮ้ย
อะไร
ลุงนี้กูจะไม่มาทำคลิปกับมึง
หรือไม่จริง
ไม่จริง
โอเค โอเค ตอนนั้นคือผมก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ แต่ว่าเขาแบบดูทรงเขาต้องการคบแหละ ผมดูออก ผมก็เลยบอกว่า ไว้รอเที่ยงคืนเดี๋ยวผมจะขอคบนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการคบนะครับ ตอนนั้นดูออกแหละ หรือจะไม่ยอมรับ
แต่คลิปหน้ากูจะไปอธิบายคนเดียว
ยอมรับมาว่าตอนนั้นมึงต้องการคบ
มันย่อเหรอ
ไม่สนใจกู อยู่ดีๆผมก็ได้ลูกสมุนหมดแมปเลยนะครับ ตอนนี้ แบบอยู่กันเป็นขโยงฝูงหมาเลยนะครับ
ไอ้เต้าสองคนข้างล่างอะ เฮ้ยไอ้ตัวคนที่เจอ
เฮ้ยมันขำผม
คนที่เจอคนที่เจอนั่นไงคนที่เจอหน้าแมปไง
ใครวะ
เออนี่ไงกับไอ้คาบุกิ
อ๋อไอ้คาบุกิให้ใจกูนี่หว่า
<laughs>
อ่ะท่าเดิมเลย
เออ
ก็นะครับ ตอนนี้ก็มีคนมารุมเยอะเลยนะครับ ไม่รู้มารุมกันทำไมนะครับ แต่ก็มารุมอะ
เดี๋ยวคราวหลังนะ เดี๋ยวคราวหลังนะกูจะไปทำคนเดียว
โอเคถึงไหนแล้ว ก็นะครับเขาก็ขอคบผม
จะไปทำคนเดียว ไม่มาอธิบายกับมึงละ
ผมก็คบกับเขานะครับ
ไม่อธิบายกับมึง
แล้วเราก็
ไม่อธิบายกับมึงแล้วมึงแม่งชอบเล่าข้อความเท็จ
ลง TikTok กันทั้งที่ รู้ว่าแบบผมต้องเสีย FC สาวๆหลายล้านคนไป แต่ผมก็ยัง
<sighs>
แบบเลือกที่จะมีเขานะครับ แทน FC หลายล้านของผมนะครับ แล้วก็ FC ก็หายไปแล้วนะครับแบบช่วงนั้นมีคนจิ้นผมกับผู้ชายด้วยแม่งโคตรท้อเลย
จ้า
โอเคครับก็เอาไว้แค่นี้ละกัน
จ้า
ขอไปบ่วงมันๆก่อน ใครที่จะถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปไล่อ่านดูข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าออกมาตอบให้
ท้ออ่ะ
เฮ้ยอะไร ท้ออะไร
เปล่า
ท้ออะไร เป็นไรเป็นไร
เปล่า เปล่า
เปล่าอะไร
เปล่า
บ๊ายบายครับ